สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ ก็ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆด้วยค่ะนะคะ ขอเรียนเชิญเพื่อนๆถวายลมหายใจเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชานะโมพุทธยานิพพานปัจจโยโหตุนะคะ ดึงพลังงานมาร่วมกันแผ่ความรักความเมตตาอัปปมัญญาพรหมวิหาร แผ่ไปไม่มีประมาณ แผ่ไปทั่วล่าสากลนะคะ สิ่งใดที่เพื่อนๆปฏิบัตินะอันอานิสงส์ที่เพื่อนๆปฏิบัติแล้ว ชอบแล้วดีแล้วนะคะ เรียกว่า ย่อมให้ผลมากค่ะนะ เป็นทานที่อยู่ในสังสารวัฏแหละจะสามารถช่วยให้เพื่อนๆหลุดพ้นได้นะคะ เป็นทานทานที่จะช่วยทานที่เพื่อนๆ เรียกว่าทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์มีผลมากนะ จิตที่ผ่องใสค่ะนะ เรียกว่าเต็มไปด้วยจิตที่สูงส่ง อ่อนโยน นุ่มนวล สงบ อบอ้อมอารี ผ่องแผ้ว และเบิกบานค่ะนะ เป็นการให้ทานที่มีสง่า สง่างามมาก สง่างามมากค่ะ ก็ ขอสวัสดีเพื่อนๆ ด้วยนะคะอ่ะถวายลมหายใจกันก่อน พูดไปถึงทานแล้วขออภัยค่ะ อ่ะนั่งให้สบายๆ ยิ้มน้อยๆที่ใบหน้าด้วย ไม่ต้องหัวเราะนะ อมยิ้มก็พอ ผู้ส่งสารไปไกลแล้วจะจะไปนึกถึงเพื่อนๆแล้วนะ ยังไม่ได้ถวายลมหายใจกันเลยนะคะ ก็นั่งให้สบายๆ ยิ้มน้อยๆที่ใบหน้า หายใจเข้าก็รู้สึกโปร่งโล่งเบาสบาย หายใจออกก็ผ่อนคลายค่ะ คลายคอบ่าไหล่นะคะ รู้สบายๆกันค่ะ สาธุค่ะ สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆด้วยนะคะ เผื่อท่านไหนอยากจะปฏิบัติภาวนาไปด้วยกันกับต้นคลิปก็เรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ่าสวัสดีคุณโมนิก้าเฮาคุณบามาคุณสายใจ สวัสดีนะคะ คุณแขก คุณแคนดี้แมน คุณแคนนาแมน คุณสุวิชัย คุณสมวง สวัสดีค่ะ คุณปัญญาทิพเนตร คุณธัญญา คุณกาแล็กซี่ คุณหลวงตานาลงศักดิ์ อ่าสวัสดี คุณสุกัลยา คุณอัมมี่ คุณคิสธิดา หรือเอ่อคุณเอย่าหลายๆท่านเลยอ่ะเพื่อนๆคุณบุญล้ำปานีด้วยสวัสดีนะคะขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆทุกทุกท่านทั้งที่เอ่ยนามและมิได้เอ่ยนามขอประทานอภัยด้วยนะคะขอมีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อค่ะถ้าหนังเกาหลีก็บอกขอเพื่อนๆมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ก็อธิษฐานกันค่ะขออนุญาตพลังงาน อาราธนาขอ อนุญาตอ้างอิงบุญบารมีอาราธนาพลังงานของคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์อันมีสมเด็จปฐมเป็นองค์ประธาน คุณของพระธรรมคุณของพระอริยสงฆ์เจ้าคุณพระอรหันตขีณาสพผู้วิเศษทุกๆพระองค์คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วอนันตจักรวาลสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล ภูมิเทวาเจ้าที่ตายายเจ้าที่ปู่ย่าเจ้าที่ปู่สมเฝ้าทรัพย์ทุกๆดวงจิตที่ปกปักรักษาเราปกปักรักษาคุณคุณขอให้คำทำนายนี้เป็นประโยชน์ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าโน้นเทินขอให้เพื่อนๆรับไปแต่พลังบุญพลังบวกนะคะคลิปเป็นแรนดอมค่ะนะจะเป็นสุ่มสุ่มไปถึงใครก็ อาจไม่ใช่พลังงานทั้งหมดเพราะเป็นพลังงานโดยรวมเพื่อนๆสามารถเลือกรับเลือกใช้พลังงานที่ ที่ต้องการใช้ณเวลานั้นเพราะสายสัญญาณมันไม่ได้มาแค่ในทาโร่สำรับเดียวสายสัญญาณจะมาจากพลังงานรอบๆตัวเพื่อนๆเองนะคะสังเกตจากคำพูดของเพื่อนๆนะที่อยู่รอบๆตัวคนในครอบครัวหรือการกระทำหรือคลิปที่เด้งมาหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างค่ะนะเขาจะมารวมกันเป็นคำตอบให้เพื่อนๆได้ได้ทราบนะได้ ประมวลผลสำหรับจะใช้ใน การเวลานั้นๆนะคะนะ ห้าค่ะเดี๋ยวเราดูกันก่อนนะ ว้าวเป่าประกาศ announce <laughs> มีเมจิกด้วยขออนุญาต ฉลองฉลอง สิ่งใดที่เครียดที่กังวลนะ อ่าเพื่อนๆถูกปลดปล่อยแล้วนะไม่ว่าจะเจอสิ่งใดๆนะ อ่าเบื้องบนเฉลิมฉลองให้มันถูกปลดปล่อยไปหมดที่มันจะไม่ว่าจะเครียดกังวลมีเรื่องงัดข้อมีเรื่องหนักอึ้งมีเรื่องของพลังงานที่มันแบบทะมึนทะมึนอย่างเงี้ยนะไอ้ยะ ท่านให้ท่านเฉลิมฉลองท่านป่าประกาศแบบคือโมทนาบุญด้วยนะโมทนาบุญด้วยนะโมทนาบุญด้วยนะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะทุกๆท่านคือชื่นชมยินดีกับพลังงานที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งมวลอ่ะไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรมาก็ตามอ่ะเพื่อนๆมีคือ คือ ปฏิบัติแบบ ไม่ได้มีเจตนาอะไรแอบแฝงทั้งนั้นน่ะ ปฏิบัติแบบ พลังงานที่ ใสและบริสุทธิ์ พลังงานที่เพื่อนๆ คือศรัทธาค่ะ ศรัทธาอย่างที่บอกอะ เพื่อนๆมีจิตสูงส่ง เพื่อนๆอ่อนโยน เป็นผู้ที่มีความสงบอบอ้อมอารี เมตตากรุณาผ่องแผ้วเบิกบานนะคะ เพราะฉะนั้น ครูครูบาอาจารย์บอกเลยนะ ท่านพอใจในการปฏิบัติธรรมของเพื่อนๆมาก เพราะว่าการให้ของเพื่อนนี่แหละนะคะ จิตของผู้ให้จะเต็มไปด้วยอุเบกขานะ อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจริงค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นให้มั่นใจในพลังงานของตัวเองเลยนะ ที่อ่าพี่ขังที่ออกมาเนี่ยจะเป็นเรื่อง ที่หนักหน่วงก็ดี เรื่องเกี่ยวกับคอนฟ lict ก็ดี เรื่อง stress ก็ดี หรือจะมี magic ใดๆก็ตาม มันมันหมดไปแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยท่านท่าน ท่านให้ ให้ตามเจตนารมณ์ที่เพื่อนๆให้ให้ทานศีลบารมีเลย คือ เป็นผู้มีธรรมอ่ะ เป็นผู้มีธรรมบรรลุธรรมด้วยเพราะความเพียรความหมั่นความเพียร เพราะฉะนั้นคือ ปัญญาญาณไปถึงแล้ว ผู้ สำหรับผู้ที่ มีความเมตตาปรารถนาไม่มีขอบเขตที่จะให้ผู้อื่นมีความสุข เพื่อนๆเป็นผู้ที่กรุณาปรารถนาไม่มีขอบเขตที่จะให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ เพื่อนๆมีมุทิตาเพื่อนๆยินดี อันไม่มีสิ้นสุดเหมือนกัน เมื่อผู้อื่นเขามีความสุขก็ยินดีกับเขา สุดท้ายคืออุเบกขา เพื่อนๆวางใจเป็นกลางได้ วางเฉยได้ ง่ายๆเลยคือพรหมวิการเจริญพรหมวิหารสี่ของเพื่อนๆนะคะ มันคือการให้ทานที่บริสุทธิ์เป็นประโยชน์ทั้งในอดีตปัจจุบันและในอนาคตสาธุขออนุโมทนาบุญนะคะ เรียกว่าจิตของผู้ให้อิ่มเอมไปด้วยความปิติยินดีทั้งก่อนให้ทานขณะให้ทานแล้วก็หลังจากให้ทานนะคะ มันจึงเป็นทานที่บริสุทธิ์จากออกมาจากใจค่ะนะ ทั้งในอดีตปัจจุบันและในอนาคตเลย เรียกว่าพอไปด้วยความปรารถนาดีใช่ไหมเพื่อนๆ ผู้รับดำรงชีวิตอยู่โดยมีศีลที่บริสุทธิ์และเมื่อทานนั้นไม่ว่าจะเป็นจำนวนหรือมูลค่ามากน้อยเพียงใดก็ตามค่ะ มันนับไม่ได้นะ มันมาจากน้ำพักน้ำแรงของผู้ที่ให้เอง มันเป็นทานที่มาจากสัมมาอาชีพ เพราะฉะนั้นทานนั้นจึงบริสุทธิ์ทั้งสามทาง คือเป็นทานที่บริสุทธิ์ในอดีตปัจจุบันและอนาคตนั่นเองนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญค่ะ ขอให้เพื่อนมีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อนะคะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภหมากมีบารมีพร้อมพังค่ะ ถึงซึ่งอริยทรัพย์ทางทางโลกทางธรรมเลยนะคะ มนุษย์สมบัติ บริวารสมบัติทรัพย์สมบัติจักรพรรดิสมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติทั่วการทุกท่านทุกคนเทินค่ะ